เอื่อยแหน่
ใครเขาตีกูก็ไปยังแค่ตีกู
ปาดติโท ให้เขาสี
กูบอกว่าอย่าลงมาอีกคุ้ยมันจะถึงลุงหลง
กูก็เป็นห่วงมึงเนาะ
อันมึงเทียนเป็นสีมึงเหลือกูเลย
เดี๋ยวมาเลิกกันได้ไงมาเลิกกันง่ายๆไม่ได้หรอก ตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมา2 ชั่วโมงไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
เดี๋ยว สู้คบกันจักปีก็
2 ชั่วโมง
ป้าดขนาด2 ชั่วโมงยังตีกันปานนี้ซะ2 ปีสิว่าตายคาตีผู้เดียว
ได้เผาไปแล้ว มันมาฮอดว่า2 ปีดอก มันจะตายตอนนี้แหละกูจะนำมันตายตอนนี้
เสกขา เสกขา
อะไร
ให้เอ้ยขอได้บ่คะ
ขออหยัง
อย่าตีอย่าขาเมื่อไหร่มันเจ็บเบิดหรอ
อย่าตีมันเป็นหยัง มันเป็นเมียข่อยข่อยจะสร้างสอนมันมันเป็นหยังฮะ
เอามันก็เป็นหมู่เอ้ยคือกัน
มันเป็นหมู่เจ้า
แม่น
เราจะมันอยู่อย่างกับพ่อพวกอื่น
เอาเห็นว่าน่ะนาแลนาดำมันน่ะตีมันน่ะ
แหลกกระดากูตัวอีคุ้ย
ยังเป็นห่วงหนาอยู่ไหมเอา
ฮะ มาอยู่อย่างกับครอบครัวอื่นก่อนถามดู
เอากับมันเจ็บเบื้องหลังไล่เบื้องหลัง
มันเจ็บ
เออ
มันเจ็บมันจะเป็นอย่าง
โอ้ย มันหลาย
กันมึงมาเย็นนี่มันตีกูข้างวันนี้
ก็ได้
พ่ออยู่นี่เจ้าบ่แก่คอยตีมันมันบ่
บ่
ฮะหักหลายติโม่
แม่
มูตัวสัวที่
มึงกระดาษตีแท้
เออคุยดีแล้วนี่ละ
หักหลายติ
เออ
คอยว่าตีมันก็ได้ขันเจ้าบ่ของสันน่ะ
เอาไปเฮ็ดหยังกัน
มันจะตีเจ้า
สร้างลบสร้างลบ เสกเห็นมาเสกมาเสก ไปเร็ว
สู้เขาไปว่า
แพ้ มึงหัวเฮ็ดอย่างเออ
หัวแม่งถึงหัวไอ้ซะเลย
เอาแล้วมึงเป็นยังไงล่ะแพ้
แต่กูตื่นตีก็ว่าเจ็บก็เห็นดาก
โอ้ เข้าไปเลย ยากน้ำหลายยากน้ำครอบครัวอื่นนี่ อีกระเทยประวัน อีกระเทยต้องเข้ากัน ดากแม่งหยังเปียกว่ามันน้ำสั่ง มึงไปขี่มาดิ
เศร้าไห้เศร้าไห้
กูอยากกินข้าวขาหมู
โอ้ย ผู้ใดขายเขาขาหมูกูสิว่าเขาลาดมือนี่
เศร้าเศร้าแพ้เศร้าซะมึงกับกูจบกันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเถอะ
เศร้าไห้
เอาดิ เขาของของมึงน่ะกูฟ้าอะไรกูขนให้มึงให้มึงได้ซ้ำนี่ล่ะแพ้
ปวดร้าว
เศร้าไห้
เศร้าไห้เพี้ย
ถวยซ้ำน้ำมาก่อนอยู่บ้านมึงไปเก็บเอาน้ำ
ไม่เอาอย่างพิตะกะคู่กับหมอ
มันสิกับคู่กับหมอหรือยังกะซัง กางเกงในขาดขาดตากอยู่ห้องมึงก็ไปเอา
เก่งได้การว่าเราก็ไว้มึงดมย้ำกินอดกู
โอ้ยยังเป็นต่อปากต่อคำเขาอยู่
โอ้ยกูปวดหัว
เศร้าไห้ถอ
เศร้าไห้
ถ้าไอ้แม่ได้กูขวัญเสีย
ขวัญเสีย มึงขวัญเสียย้อนกูตีมึงซ้ำนี่ติแพ้
กูขวัญเสียแล้วกูเห็นนาง
เอาละนิดนิด
เออเอาลาเศร้าไห้
มึงอย่าเศร้ามาเศร้า
อย่าปาก โอ้ย
มึงอย่าเศร้ามาเศร้า เศร้า
โอ้ยแหงหอยแหงไหนแหงงานนี่เนาะ
มาเศร้าบ่
เอาลาเสก เสก
มึงเศร้าปะ มึงอย่าเศร้ามาเศร้า เอาอยู่บ่
ฮึบฮึบไป
เกือบเลยแหละกูตีปากมาได้เนี่ย
มี ถ้าถอนหายใจถ้าตดบัดนี้ ฮึบไป
สบอสบอสบอ สบอ สบอ สันดานนี่ นี่
โอ้ย
จะมาจับจะมาต่อแต่ แต่ต้องตูกู
ไปต่อยเขาเฉย
ปวดร้าว
เอาแพ้มึงหูปะ
บ่รู้แล้ว
โอ้ย มึงกลับบ้านเขากันอีหีดิ
อันกูอยู่นะมึงมาดิกูไม่ได้หักมึงจักหน่อยเลยแพ้
ว่ากูอยู่แล้วกูยังไงล่ะ
กูหล่อใส่เงินมึงซื้อ
มึงจำไว้เฮ้ยปวดร้าว
มึงให้เงินกูเทละ 2,000 3,000 4,000 กระสัง 5,000 กระสัง กูเอาไปตีกะลีกับบักแม่กัน บักแม่มึงหวงกัน มึงจำไว้
นี่แหละคือเหตุผลที่กูอยากเป็นกะลี มึงมือกูจะเป็นกะลีมึงมาสี่กูจะเหยียบคอมึง
ไปทานั่งไปเลยไปทาไอ้หันละสตาร์ทรถไปทาเด้อ
จะตามรถแม่ไปหักสามมือห่างเดียวหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยมึงบ่รู้บ่มึงให้เงินหลายกูมีรถส่วนตัว
เจ้าตัว
มึงจำไว้
กระทางห่างรับทางนอนด้วยนั่น
ปากดีเถียงกูดี
ไม่ได้เถียงอธิบายอยู่บ้าง
โอ้ ย มึงกลับฟังมันไอ้ห่านี่มิดมิดดู
ปวดร้าว
ต่อไปนี้กูจะเศร้าสี่ด่างดำๆของมึง ต่อไปนี้กูจะสี่เฮ้ นี่ตอนนั้นที่กูจะสี่มึงจำไว้
มันก็บอกก็หมาแต่บักนายนี้ ปวดร้าว
มึงเข้าใจปะ มึงได้ยินบอกว่าต่อไปนี้กูจะสี่เฮ้ มึงจ
เสียงดังฟังได้แต่กินต้องปรับปรุงหน่อย
จบกูเลยมึงอ่ะ
พี่จะไปแล้วนะน้องบัดนี้ เออ
จอบไปฉันก็มาก็ได้
ไป
ไปอีแพ้ลุก
แก
ลุกมีแค่สิบมึง ลุก
อีหาสุกเมื่อยเนาะมึงก็ชัวแต่สันมึงไงก็มามึงก็มาสวนขึ้น
โอ้ยกูเกือบแย่ปากอีห่านี่อยู่
มันไม่ยังกันนี่
เพื่อนฝูง มึงจำคำกูไว้
จำมา
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายฮัก
หาเมื่อยเนาะ
มันกะตีมึงเหือมึงแห้งโพด
เขาเรียกว่ารักแบบรุนแรง
โอ้ ถ้าเขาเอาปืนมายิงมึงตายดิแห้ง
เขาเรียกว่ารักจนตาย
โอ้
สามึงสอนมันดูมันปึก
มันเป็นจากสันแน่พอลุง
ก็ลูกพอเก้ อีห่านี่แม่กูจะช่วย
แล้วกูก็เห็นมึงหัวโลดเนาะ
เอิ้นแม่ป้ากูก็ไม่เชื่อหรอกเว้ย
มันเป็นจากสิ่งได้เอีย
เอี่ยง
ก็คือเขาเป็นผู้หญิงเขาต้องหูจักซอยเหลือป้องกันเจ้าของ
มึงจะไปก่อนกันจะไหนใจกูตีเขาห้าเขาเจ็บกูจะอยู่แบบไหน
แม่คอยสิมาสู้เจ้าแฟงเด้อสมมติว่าบักเสกเป็นผัวข่อยเด้อ
มึงยานมัน
คอยสิตีมันตอนหนาผู้เจ้าเบิ่ง
ซ่อมรถอยู่ครับ
พี่นางก่อน
ซ่อมรถครับผม
ซ่อมรถ
ครับ
ซ่อมรถมึงแต่งตัวสิ
ไฟกันรถครับ
ไฟขัดรถ
ครับ
อันนี้ซุดนี่อย่างของมึงนี่นะ มึงใส่ซุดนี่อย่างซ่อมรถ
พาคัดรถครับ
พาขัดรถ
ครับถูรถครับ เช็ดรถครับ
เช็ดรถพร้อม
ครับผม ซ่อมได้หมดช่วงล่างน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
ทุกปัญหาไว้ใจผมซ่อมรถครับ
เอาซ่อมก็ซ่อมไปต้นสนะเฮ็ดให้มันดีๆล่ะ
ครับผม
มึงเฮ็ดดีๆเดี๋ยวกูจะขึ้นมาเอาคันนี้ไปขาย
ครับ
อีแมงบ่ มึงมาแล้วกูแล้วมึงนี่
ว่าแล้วกับเราครับกูตัวอยู่ท้ายรถบัส
เดี๋ยวมึงเจออยู่ท้ายรถบัสเดี๋ยว
ไหน สา สา
ไม่อยาก
เห็นเกือบกูว่า
อีปอบแท้ที่สิเป็นห่วงหมู่บัดไปถามหาเกือบ
ยาย กูเจ็บ
เออหาเกือบไปกูก่อนมึงจังเจ็บ
อ่ะมึงไม่ได้เป็นห่วงกูพ่อเม็ดเลยติแพ้
ว่าอีห่าเอ้ย
ไม่หยัง
สร้างกาถามเนาะ
เอาไม่หยังมัน
กูก็เป็นห่วงเกือบกูหมดตัว
เอามึงว่าเสียดายไส้เบ็ดหมูมึงเลยติ
อีสา
ไม่หยัง
เกือบกูซื้อ200ชีวิตมึงไม่ได้ซื้อเก็บบาทได้สา
มึงก็ไม่คิดจะเสียดายเลยเหรอ
บาททดแต่แม่กูตายก็ว่าจะได้เท่าเกือบเสีย
เออมึงซื้อมาจากไหนคือเสียดายเม้งหลายแท้
ซื้อมาจากไก่คืออย่าง
ไก่ไหน
เรียบด่วนรามอินทรา
หามึงเอ้ยยาย
อย่าง
ไม่ข้าวดีกับข้าวไร่สิบอก
เอาข้าวดี
ข้าวดีเกิดมึงเสีย
ข้าวไรได้บัด
เกิดมึงเสีย
มึงก็ว่าเห็นมันเป็นข้าวเดียวจะมาแกล้งกู
ไปให้มีข้าวดีและข้าวไร่เนาะ
นี่ฮะ
ว้ายยาย เห็นแล้วเห็นพ่อเกิดหมาตัวไหนบุนี่
เกือบกู นี่ฮะเลย
วี
อุ้ยจ้า
เป็นอย่างอีก
ละ
คนใด
นี่เสียเลี้ยงใกล้ๆเออนี่
เสียเลี้ยงนั่งอยู่เนี่ย เออใครอย่าง
สีเยอะนะ
ว้า
เด็กน้อยอีภาคเอ้ย
ก็กูมักเด็กหน่อยสิตัวเท่าๆมาอย่าง เป้าซื้อกระลม เอามือไห้ซะแตกยังมัน
กูเจ็บมืออุ้มรถลงไปเพราะใด
มึงเอาขึ้นไปอย่าง
กูยังเขาตีกูเลยอุ้มขึ้นมา
มึงอุ้มมาเลยมึงขับลงมาเลย
ขับแมงตีพ่อเป็นหมาขับทุกชิ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
มันเอาอย่างมาขึ้นมึงนั่น
นี่ของขวัญกูซื้อให้เขาเอามาขึ้นกูเนี่ย
ป้าดขอขวัญมันมาเล่นไทยตี
อืม
สะอ่อนเนาะอีเมียอีแพ้มันถูกผู้ใส่ปานนั้นตี
ว้ายมันเสือท้องคนไหผู้ชายบ่กี่ไรคือมึงได้ทุ่มแถมตาท้อง
แห้งเอ้ยแม่ นั่นแหละพี่น้องขาความหักของกระเทยของอีแพ้มันมีเงินเท่าไหร่มันเป็นซื้อทองถูกผู้ใส่เบิดเอ้ยว่าเสียมารยาทบ้างเลยเนาะ
เบิ่งโลดกันมึงบ่มีมารยาท
เปิดแน่สา
มันยอกก่อนตีนี่แหละพี่น้องขาความหักของกระเทยซื้อทองถูกผู้ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีจงจง ท้องแทงพุทธให้สูงเป็นจังสี่
เฮ้ยมึงบ่รู้จักหยัง
เนี่ย
นี่แหละท่องแบบใหม่
ท้องแบบใด
เอ้ยกระเม็ดไม่อีหามึง
กระเม็ดแบบใด
เสียคลายแข็งกือดือ
อะไรว้า
บอกกับเผลอบ่ได้อีหลีเนาะ
เอาไปสู้กับใส่ว่าได้หรอก
ไม่ใช่จะใช่ว่าอะไร
ตึกฉี่กู
แพ้แพ้แพ้
ว้าย
แพ้
มาแม่ตีกูอีกคนนี้กูเตะงานข้อเลยกูบอกให้
เป็นหยังคือสิพากันนักเลงแท้
เอากูวานผัวกูมาอีก
โอ้ยคนละคนอันนั้นบักเสกอันนี้บักเอกนี่เนี่ย
อะไรคะ
บ่นักเลขจะได้น้องกูถือตีนผู้ละคนกูเนาะ
ไอ้มีข่าวดีมาบอก
ไม่ยังว่า
รถมาจอดอยู่ไสก่อน
เนี่ยข้างหลัง
ข้างหลังมันสีน้ำเงินบ่
แม่น
มีมึงอ่านข้างล่างดูๆน่ะบ่
เออมีสติกเกอร์ตั้งหน้านุกหน้าแรกมืออื่นกูดิแกออกมันเป็นคารากินี่เห็นไหนรถห้าง
เอาไปแกะออกแค่นี้ยัง
ละ
เนี่ย
ประตูรถบัสทั้งสองข้างมุ่นเอลี่ตอนนี้กำลังถอดล้อรถพร้อมบักเสกผ้ามูไปมั่ง
มั่งรถบ้านข่อย
แม่นบักเสกผ้ามูไปมั่งเมื่อกี้นะหามกับว่าฟัง
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย โมโหหนักมาก
เยัย
ยัง
มึงเป็นผู้หญิงค่ะ
มึงไม่ดูทรงผมแล้วกูทหารบกชัดๆ เลือดผู้ชายขึ้นหน้ากูเลย
มึงสิไปใส่บัตร
นี่สูหนึ่งสองสามสี่คน
เออ
ไปน้ำกูอย่าปล่อยกูไปผู้เดียวไปเด็ดขาด
เอาไปแล้วมึงก็สิว่าไปผู้เดียว
หามันตีกูได้ยิ่งว่า
เอ้ยยัง
ไปน้ำกันสี่คน
เออ
อีหนึ่งตบ
เออกูจอกมึงตบ
ขนาดมาก
อีหนึ่งหยุมหัว
อีอ้วนมึงยุมหัว
อีหนึ่งสูบมันลง
ไม่ใช่ไฟเจ้าสุกมัน
อีหนึ่งเหยียบเอิกไว้
เดี๋ยวกูเหยียบ
เขาจังเอิญว่าฮักกันแท้
กูจะเสียค่อยมัน
โอ๊ย
อาขัวเฮ้ย
ไปสัตว์
ไปสาพักกันออก
คุณอีจงมึงไปทางพี่อีอ้วนไปรัดมันทางคุณ
หัวหน้าสิออกเราไป
อีสา
เป็นสา
เมารถกลับขึ้นทั้งพี่
เอามึงเข้ามาล็อกทางนั้น
หามันดักกูอยู่นี่กูก็ถึงตีนตัว